อันนี้เป็นกางเกง ซัมมิกอะไรก็ไม่รู้ตัวละ 7,000 เป้าขาด ตะเข็บแยกเนี่ย ตัวละกี่พันกี่หมื่นมันก็มีการขาดอยู่ดีใช่ไหม เขาก็มาให้ซ่อมเขาบอกว่าเอาผ้าสีขาวแปะไปเลยก็ได้เอาแปะ เขาเอามือเย็บเองไว้ เป็นปมไปหมดเลย เกงตัวละ 7,000 อันนี้ด้านในเนี่ย ปะแบบเยินแบบนี้เลยเนี่ย เพราะว่าตะเข็บมันแยกหมดแล้วก็เอาผ้ารองก่อนกันเนื้อผ้ามันฉีกเนาะ อันนี้ก็ด้านนอก ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ ทำไมต้องเดินอย่างนี้เพราะว่าเนื้อผ้าเนี่ยมันแยกไงก็เลยเนี่ยเห็นไหมมันขาดถ้าเราไม่เดินแบบนี้มันเอาเนื้อผ้ายืดไม่อยู่ ก็เลยต้องเดินแบบนี้ อันนี้มันอยู่ข้างในไม่เป็นไรหรอก เห็นไหม เป็นกางเกงซับ ซัมมิก